ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับ สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมันพอกเราอยู่ในรายการโสตประสาทแด วันนี้นะครับขอขอบคุณก่อนเลย <laughs> ทาง อาร์ ที บี นะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย Jabra นี่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดของ Jabra ตาย Jabra Elite ห้า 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 ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมาแทน Elite สาม และ Elite สี่ เลย คือ Jabra เนี่ยมันจะมีสองคลาสเราไม่แน่ใจคือคลาสบนใช่ไหมมันก็จะเป็นพวก เจ็ด Pro แปด ห้า ที อะไรอย่างนี้ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบ mid range กลางๆระดับกลางๆ เท่าที่ดูนะมี Active Noise Cancelling เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มา Unbox Jabra เนี่ยตัวที่แล้วที่เรารีวิวคือ Jabra เจ็ด Pro นะ เสียงดีมากนะ เสียงคลีนสะอาดอย่างที่เราแบบ เฮ้อเลยอะเฮ้อทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีอะไรเฟี้ยวฟ้าวเลยนะ เจ็ด Pro นี่ไม่มีอะไรที่แบบดูหวือหวาเลยอะแต่ว่าเสียงมันเคลียร์มากอะครูก็ unbox ลืมไปเลยว่า unbox เปิดมาก็จะเจอว่า thoughtfully designed purposefully engineered expert built แปลเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่แกะจะเป็นมันจะมีสองสีนะสีเบจอันนี้สีเบจกับสีน่าจะสีดำละตัวหนังสือเยอะจัง <laughs> We are committed to sustain โอ้โห อ่าเองแล้วกันเชี่ยเยอะ อันนี้ก็จะเป็น Get Start เขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดก่อนนะครับ โปรแกรม Jabra Sound Plus นี่ข้างในนะครับ ก็จะมีเคส แล้วก็อันนี้ก็ ear fit แล้วก็สายอยู่ในนี้เลย อันนี้เคสข้างล่างมีอะไรบ้างวะ ข้างล่างไม่มีก็เป็น safety อะไร ซึ่งมันก็คงไม่อ่านกันอันนี้นะครับเขาก็จะให้ดูใส่หูยังไงกลัวคนเอาไปใส่ปากใส่หูนะครับโอเคอ่ะเรามาดูเคสกันดีกว่า อันเล็กดีเนาะอันเล็กดีหน้าตาคล้ายๆ Elite สามดึงจึ๊บอื พื้น <laughs> พื้น พื้นผิวสัมผัสเป็น matte นิดนิด matte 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 กึ่งไม่ matte อะเออก็ดูเป็นวัสดุที่ดีนะ โอเคดู firm ดี แบรนด์อย่างเงี้ยมัน firm อยู่แล้วปะวะ ข้างในก็เป็น gloss นี่ตรงนี้เป็น gloss แต่ข้างนอกอ่ะมันไม่ gloss มันเป็นแบบ matte กึ่ง gloss อ่ะ ข้างในก็อู้ฟู่อู้ฟ้าดี ดู material <coughs> ปิ้ง material ดีเลย material ไฮโซ อัตโตโวเป็นพลาสติกเดียวกันกับเคสเลย มันจะแบบ matte matte หน่อย Sony LinkBuds S อ่ะ อันนั้นมันจะ matte ไปเลยอ่ะ มัน matte เหมือนก้อนก้อนหินใช่ป่ะ ที่เราบอกเหมือนก้อนหิน แต่เนี้ยไม่ใช่ นี่ไฟชาร์จ ไฟชาร์จนะไม่ใช่ไฟรัก นุ่ม smooth Jabra เนี่ยมันจะมีความ smooth อะไรบางอย่างบอกไม่ถูกเนี่ยมันจะแบบว่า เนี่ยมันจะแบบเหมือนยางยางชนยาง เหมือนกันตอนใช้เจ็ดก็อย่างเงี้ยมันจะมี feeling แบบนั้นอยู่ firm ดี วัสดุดี firm ดี เขาบอกว่า codec ตัวนี้มันเป็น aptX ซึ่งดีมาก เราสำหรับเรารู้สึกว่า โอ้ gosh ดีดี เอ เอ ซี ก็มีนะ อ่าจะเห็นนะครับเป็น aptX อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองดาวน์โหลดโปรแกรมก่อน search ก็ขึ้น Jabra ต้องโหลดโปรแกรม Jabra Sound Plus ก่อนนะครับ ขึ้นมาให้เรา ครับ มันก็จะเจอเลย อ่า มันจะขึ้นให้เลยนะครับ อ่า มาแล้ว ตามก็จะขึ้นว่ามีอะไรบ้าง Active Noise Cancelling Cancellation นะครับ My Control Voice Assist ไม่ได้ใช้แล้ว ใครใช้ก็ใช้ไป Spotify Tab Active Noise Cancelling อันไหนซ้ายขวาบางทีใส่สบายดี มันอันเล็กอ่ะ มันอันเล็กนะ เออ มันอันเล็กอ่ะ ใส่แล้วแบบมันจะเข้าง่าย นี่คือยังไม่เปิด เอ เอ็น ซี นะ มันก็ค่อนข้างเงียบแล้วอ่ะ Is now personal สามารถ set personal เอ เอ็น ซี ได้นะครับ คือเขาจะให้เราเทียบดูว่าต่างไม่ต่างเลยนะเขาจะมีให้ติ๊กว่าแบบต่างไม่ต่าง เปิด นี่เปิด กับปิด อ่า ต่างไหม ถ้าไม่ต่าง ก็ไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่างเขาก็มีให้เซต นี่เขาก็มีให้เซต มันจะมีให้ปรับนะครับ ซ้ายขวา คือคนเราเนี่ยบางทีมันการได้ยินอ่ะ ซ้ายขวามันไม่เท่ากัน สามารถปรับได้ว่าหูไหนที่มันจะมันยังรั่วอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ไปทางนั้นเยอะหน่อย อย่างหูซ้ายเราอ่ะ เรารู้สึกว่าซ้ายเรารั่วกว่าขวาเงี้ย สมมติเขาก็ให้เราเทียบ อืม ดีนะ ดีเลยอ่ะ เปิดแอร์ก่อน อืม ดีนะ โอเคเลยอ่ะ ดีดีดี My Control Control ปกตินะครับ ว่าเราจะตั้งเป็นอะไรบ้าง ซึ่งก็เสียใจที่ไม่มี volume เออ เบื่อพวกหูฟังไม่มี volume เนี่ย แล้วเขาก็จะแบบเน้นเรื่องแบบ voice assist กันอ่ะ เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง voice assist กันอ่ะ ซึ่งเราเราไม่ชอบอ่ะ เนี่ย เฮ้ Google ลดเสียงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบอ่ะปรึมเซตเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถึงก็จะเหมือนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็จะมีบอกแบต ตั้ง เอ เอ็น ซี ได้ อันนี้มี อี คิว ด้วยนะครับ มี อี คิว แล้วก็มี preset ให้ แล้วก็ข้างในนี้ยังมีแบบมี Soundscape ด้วย สำหรับพวกคนนอนไม่หลับ ต้องการเปิดเสียงอะไรไม่รู้ให้มันแบบกล่อม สามารถเลือกได้เลยนะ มันเหมือนเป็น widget อ่ะ ก็คือจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหนได้ การควบคุมก็แตะตัวนี้นะครับ ควบคุมตรงนี้เป็น ปุ่ม physical นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบสัมผัส ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะชัวร์กว่า เออ ส่วนตัวเราไม่ชอบระบบสัมผัส คือถ้าทำระบบสัมผัสต้องระบบสัมผัสที่ดี เออ ไม่ใช่ระบบสัมผัสที่แบบไวเกินหรือแบบไม่ response เกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสู้แบบตัวพวกอย่างนี้ไม่ได้ แต่บอกเลยว่า เอ เอ็น ซี ดี อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงรีวิวทดสอบเสียงกันเลย เพลงที่หนึ่งครับ driver ตัวนี้เป็น driver ขนาด หก มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดกลางไม่ใช่ขนาดแบบตัวใหญ่ เหมือน ตัว Elite สาม Elite สี่ ก็จะมีเลเวลประมาณนั้น กดก่อน อ่ะ รีวิวที่หนึ่งนะครับ เป็นหูฟังที่เสียงสะอาดเหมือนเดิมเลย คือเหมือนแบบ character ของ Jabra เนี่ยมันเหมือนกัน เสียงมันจะสะอาดสุภาพ เสียงสุภาพ ถ้าคนที่ชอบเบสหนักๆเนี่ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ทาง อันนี้เนี่ย เบสจะนุ่มเหมือนที่เราเคยใช้ Oneplus อะจะ feel นั้นมันจะแบบเบสมันจะลงนุ่มปุ๊บเป็นเม็ดได้ยินแต่ไม่ใช่แบบเม็ดกระทุ้งอ่ะ เป็นเม็ดแบบตึบตึบตึบเงี้ย แล้วถ้าเกิดย่านต่ำมากอ่ะ มันก็คือจะมันจะไม่ได้เป็นลูกอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็นลูกชัดๆอ่ะ แต่ว่าไม่ตีกันนะ ทุกอย่างเลยกลางก็สุภาพได้ยินทุกอย่างชัดหมดเลยนะ stage ค่อนข้างจะไปทางกว้างด้วย ใครที่ชอบดิบดิบแรงแรงดุดุบึ้มบึ้มเนี่ย ไม่ใช่เลยไม่ใช่ทาง อันนี้สายแบบคนฟังเพลงสบายชัดมาก แล้วก็ด้วยความที่ driver มันตัวเล็กนะ คุณก็ต้องเปิดดังหน่อย กูเป็นคนฟังเพลงดัง นี่อัดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย เต็มหลอดไหมเนี่ย เกือบเกือบอ่ะ คือถ้าเกิดคนชอบฟังโหดๆอ่ะ driver หกมิลมันเอาไม่อยู่ไง เออ มันต้องแบบ สิบเอ็ด มิลอะไรเงี้ย ไฮบริดอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้ รีวิวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันต่อ ต่อไปก็เป็นเพลงต่อไป โอเค ตึบ รีวิวที่สองครับ อันนี้จะเห็นชัดถึงความสุภาพ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันจะมีความโฉงฉางนะ แบบกระเดื่องขึ้นมาตุบ อะไรเงี้ย แล้วก็มีแซกโซโฟน คือถ้าเกิดหูฟังที่มัน โฉงฉาง แซกโซโฟนมันจะบาดขึ้นมา มันจะแบบปื๊ดขึ้นมาใช่ไหมหรือแบบเวลามันตีแฉแบบ เงี้ย แบบเวลาเร่งแบบมันจัดอะไรเงี้ยอันนี้มันสุภาพไปหมด สุภาพชนมากดูแบบเป็นผู้ดีไปหมด ไม่ว่าจะแบบย่านแหลมย่านกลางย่านต่ำต่ำนี่ชัดเลยนะ อย่างที่เราบอกว่ามันนุ่มอ่ะ มันนุ่มจริงๆ อันเนี้ย ประมาณนี้ก็ตอกย้ำรีวิวที่หนึ่งได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้เรามาลองเอาตืดๆฟังดูว่าเวลามันตืดๆเนี่ย มันจะให้อารมณ์แบบไหนไอ้ตืดๆเนี่ย รีวิวที่สามครับ
Automaton. Automaton. Hey, you got me down underground.
อ่ะ รีวิวสามครับ <laughs> อันนี้ เห็นชัดว่าพอมันไปอยู่กับเพลงตืดๆอ่ะแม่งใช่เลย คือแบบไม่ว่ามึงจะตืดแค่ไหนแม่งจับแบบจับสุภาพหมดอ่ะ <laughs> ไม่มีแบบเหวี่ยงเลยไม่เหวี่ยงเลยมึง เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที นี่นะครับ ต่อไปเรามาเจอกับทดสอบการคุยครับ สาม สอง หนึ่ง test test one two three Jabra Elite ห้า test test one two three four five six seven eight nine ten เฮ้ย เสียงอะไรวะ จากการทดสอบนะครับ เราก็ไม่เคยฟังไอ้สี่ไมค์ของเขา ก็มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยโอ่ง อันนี้คือปกติเราฟังมันจะโอ่งใช่ไหมอันนี้ไม่ค่อยโอ่ง แต่ว่ารู้สึกถึงความแบนแบนแหลมอะแบนแหลม บ้านแหลม <laughs> แบนแหลมนะไม่ใช่บ้านแหลม เออ ก็ต้องลองไปใช้กันดูนะครับ ว่าเวลาคุยจริงแล้วเป็นยังไง ทีนี้เรามาสรุปปุ่ม ก่อนอื่นเลยก็คือวัสดุวัสดุดีดีเลย โอเคมาก ดีแบบเป็นตัวของตัวเองด้วย เล็กแล้วก็ก็ pro อะความ pro นะเนี่ยดูดิทุกอย่างมันโอเคมากมันโอเคมาก physical นะอย่าลืมเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็น physical นะกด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 ลงไป ตื้นๆไม่ได้ลึกไม่ได้ลึก โอเคอะมีสองสีสีนี้ก็สวยเนาะปกติเราไม่ค่อยได้รีวิวสี ตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่ากูจะได้สีอะไรมารีวิววะ <laughs> นี่สีนี้ดี สีนี้สวย ส่วนเรื่องเสียงนะครับ บอกเลยว่ามันจะเป็นเสียงที่สุภาพ สุภาพ ฉะนั้น detail ของเสียงของ Jabra Elite ห้า เนี่ย ค่อนข้างจะเก็บ detail ได้ดีหมดเลย แต่มันนุ่ม ไอ้ความนุ่มเนี่ย มันเป็นนุ่มแบบแฟลตมาก แฟลตแบบมันไม่เหมือน OnePlus ที่คุณสามารถจะไป adapt ให้มันโฉงฉางได้มากขึ้น คือมีมีที่ให้ยืดหยุ่น แต่ Elite ไฟว์ เนี่ย เดี๋ยวก็ฝรั่งเดี๋ยวก็ไทย มันไม่ได้ยืดหยุ่น มันเป็นโทนเลย เป็นโทนของเขา ฟังสบายหู นี่ดีมากเลย คือแบบนุ่มไปหมด ฟังเอาเพราะชัดโปร่งเรียกว่าชัดโปร่ง ดี แต่ว่าข้อเสียสำหรับเราก็คือ มันก็เลยไม่มีพื้นที่ให้ยืดหยุ่นที่คุณจะเป็นอะไร ต่อให้มี อี คิว นะเออมันมันไม่ได้punchy ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเป็น character เขาเลยประมาณนี้ ส่วนการคุยก็แล้วแต่จะว่าไป ข้อดีอีกอันหนึ่งที่เขา recommend มาก็คือการที่ตัวนี้ในราคานี้สามารถต่อ device ได้ สอง ตัวสำหรับเราที่ชอบเอาจุดที่ชอบเลยก็คือมันมี aptX มันทำให้ชิป Qualcomm ทำงานได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเสียงมันจะค่อนข้างเคลียร์อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ เราชอบความแฟลตของเสียง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบแบบนี้ไง หรือบางทีเราเองก็เถอะ บางทีกูก็อยากจะดุบ้าง ก็จะดุไม่ได้ ด้วยราคาประมาณนี้ที่จะเป็น mid range ก็เราให้ แปดจุดห้าคะแนน ถือว่าเป็นหูฟังที่ใช้ได้เลยกับราคาแล้วก็คุณภาพหน้าตาการเป็นผู้ดีความการใช้งาน อาจจะมีที่เราไม่ชอบเช่นไม่มีvolume อยู่ดี <laughs> แต่แบบเวลามันมาหน้าตาอย่างนี้กูก็รู้แล้วแหละ แล้วก็ เอ เอ็น ซี ที่มีคุณภาพดี อันนี้ confirm เอ เอ็น ซี ดี การ transparent ก็โอเค ใช้คำว่าโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรีวิวในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และพบกันใหม่ในหูฟังหน้านะ